ภายในปี 2030 เราคิดว่า AI น่าจะช่วยเพิ่ม GDP โลกได้ 14%ตีเป็นเงินออกมาประมาณ 15.7 ล้านล้านนะคะ
อ่าฮะค่ะ
US ดอลลาร์เราเห็นว่าเริ่มขยายไปฟังก์ชันต่างๆขององค์กร
ค่ะ อืม
HR ก็ใช้
อืม
Finance Data เยอะก็ใช้ ฝ่ายเขียน Research ก็ใช้สถาบันการเงินอันที่หนึ่งเลย ไปเร็วมาก
อืม
แล้วก็องค์กรที่เป็น Services เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เยอะ อย่างธุรกิจของเราเองที่เป็น professional service อันนี้ก็คือใช้เยอะด้วย
AI กำลังจะมา ธุรกิจรับมือยังไง พนักงานอย่างเราต้องปรับตัวอะไรบ้าง วันนี้ชวนมาพูดคุยกับคุณวิไลพร ทวีลาภพันทอง หัวหน้าสายงานธุรกิจที่ปรึกษา PwC ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่ฟู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางสำนักข่าว infoquest อยากจะมาขอความรู้ความเห็นนะคะเกี่ยวกับโลกของ AI อยากจะทราบว่าแนวโน้มของ AI เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ต้องบอกพี่นะคะว่าตอนนี้ AI เข้ามาเยอะมาก เช่นในการทำ research บอกให้หาข้อมูลหน่อย
ค่ะ
สั่งได้อีกว่าจะหาข้อมูลแบบไหน จะเอาข้อมูลย้อนหลังแค่ไหน จะให้เขียนยาวแค่ไหน จะให้สรุปเป็นตารางไหมหรือจะให้เป็น text นอกจากหาคอนเทนต์ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังสามารถที่จะแก้คอนเทนต์ หรือในเรื่องของการทำโค้ด
อืม
programming AI นี่ก็เขียนโปรแกรมได้ด้วย มันเลยยิ่งทำให้ค่อนข้างได้รับความนิยม
อืม
เพราะว่ามันเป็น skill ที่มันขาดเหล่านี้เป็นตัวอย่างว่ามันเริ่มเอามาใช้ในองค์กรเยอะขึ้น
อืม
ที่เราเห็นนะคะพี่ก็คือเราเห็นว่าเริ่มขยายไปฟังก์ชันต่างๆขององค์กร
อืม
HR ก็ใช้
อืม
Finance Data เยอะก็ใช้ ฝ่ายเขียน Research ก็ใช้ ฝ่ายที่ต้องดีลกับนักข่าวนะคะ องค์กรใหญ่ก็จะมีฝ่ายที่ดีลกับ Press สรุปประเด็นให้นักข่าวหน่อยซิ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ use case เยอะมาก
ณปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
ธุรกิจอะไรที่เขาตื่นตัวที่จะปรับตัวพร้อมปรับตัวเข้ากับ AI
ค่ะ สถาบันการเงินอันที่หนึ่งเลยไปเร็วมาก
อืม
เพียงแต่ว่าโจทย์ตอนนั้นก็คือทำแล้วมันยังสเกลไม่ได้องค์กรใหญ่ทำไปแค่ไม่กี่คน
อืมอืม อืมอืม
และที่สำคัญวัดผลมันต้องมี
อืม
business benefit
อืมอืมอืม
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ cost ลดอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
สถาบันการเงินทั้งหมดนี้จริงๆไปไกลระดับหนึ่งละนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะไปแค่บาง
ไปก่อนละ ล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งอืมอืม
part ขององค์กร แต่ตอนนี้ที่เห็นคือเริ่มกระจายไปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
และเริ่มต้องวัดผลให้ได้ แล้วก็องค์กรที่เป็น services เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เยอะ ภาคการศึกษานี่ก็ใช้เยอะ
Service
บริษัทที่เป็น research อันนี้ไม่ใช้ AI ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วอืมอืมอืม
อะไรที่เป็นคอนเทนต์จริงๆก็มีหนังสือพิมพ์นักข่าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายการอาชีพที่ใช้
เอามาใช้
AI เยอะเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เหรอฮะ
มีค่ะ มีที่เพราะจะเริ่มใช้นะคะ
ตอนนี้เริ่มแล้ว อืมอืมอืม
ต่างประเทศก็ไปถึงขั้นที่ก็ม้วนเดียว AI ก็อ่านข่าวให้ด้วยเลย อย่างธุรกิจของเราเองที่เป็น professional service อันนี้ก็คือใช้เยอะด้วย ต้องให้ทุกคนฝึกใช้
อืม
AI ให้เป็น
อืมอืม
จริงๆได้เกือบหมด เพียงแต่ว่าความเร็วในการที่จะ
อืม
apply ก็อยู่ที่องค์กร
อย่างธุรกิจอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยมีอุตสาหกรรมไหนที
ค่ะ ค่ะ
่ พร้อมลงสนามแล้ว
อุตสาหกรรมนี้มันจะเป็นแบ่งเป็นภาคผลิตเนาะที่เป็นแบบโรงงาน
อืม ใช้ automation
กับภาพในออฟฟิศ
ใช่
นะคะจริงๆในออฟฟิศจริงๆ apply ได้อยู่แล้ว
ไม่จำ
ผลิตตรงนี้ก็คือต้องค่อยๆเอา Data มาใช้ เพราะอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีอีกตระกูลหนึ่งแต่
อ๋อ
AI ก็สามารถเอา apply ใช้ได้ เช่นผลิตไงให้เร็วขึ้น ใช้วัตถุดิบน้อยลง ของเสียน้อยลง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
นะควบคุมคุณภาพดีขึ้นก็ต้องค่อยๆเอามา
ค่ะ
apply ปัญหาส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นว่ามันมี Data มากกว่า เพราะบางครั้งการผลิตโรงงานเนี่ยมันไม่มีจุดเก็บ
อืม
Data ก็จะเป็นที่มาของ
อืมอืม
IoT ว่าต้องเริ่มติดตั้งจะได้ดึง Data มาให้
มีนะธุรกิจไหนที่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วค่ะ มีเริ่มมีแล้วก็จะมีอาหาร
อุตสาหกรรมไหนฮะ อาหาร
รถยนต์
แล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมฮะเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีค่ะ จริงๆก็จะมีแต่จะเป็นโรงงานที่อย่างญี่ปุ่นจะเยอะ จีนนี่เยอะ
อ๋อ
คือจีนนี่จริงๆต้องบอกว่า GDP เขาจาก research เล่มที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ย เศรษฐกิจจีนภายในปี 2030 น่าจะโตไปได้อีก 25% ด้วย
อืม
GDP เขานะมาจาก AI ล้วนๆเลยเพราะเขานี่จริงๆ AI เยอะมาก
อืม การที่เราดึง AI มาใช้เนี่ยมันจะช่วยเหลือในแง่ของ
ค่ะ
ธุรกิจรวมไปถึงเศรษฐกิจของประเทศของโลกยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ PwC เพิ่งมี research ออกมาเลยที่เกี่ยวกับ AI ว่าภายในปี
ค่ะ
2030 เราคิดว่า AI น่าจะช่วยเพิ่ม
อืม
GDP โลกได้ 14% 14% นี่สูงนะคะ
อืม เยอะมากนะ2 Digits นะ
แล้วเป็นเงินตีเป็นเงินออกมาประมาณ 15.7 ล้านล้านนะคะ
อ่าฮะค่ะ
US ดอลลาร์ AI เนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอีก
ค่ะ
เพราะนั่นถ้าเกิดถึงจุดนั้นเนี่ยโอ้โห น่าจะทำอะไรได้มากกว่าที่เราคุยกันวันนี้อีก
อืม
ทีนี้เพิ่มมาจากไหนทำไม GDP โตได้ขนาดนั้น ก็คือมาจาก productivity
อืม
งานมันเร็วขึ้น
อืม
ทำได้ถูกลง งานยากกลายเป็นงานง่าย
ค่ะ
แล้วก็ภาวะที่มันขาดแคลนบุคลากร ซึ่งตอนนี้
ค่ะ
เจอทุกบริษัท เจอทุกประเทศ เพราะจริงๆช่วยเศรษฐกิจได้จริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยให้องค์กรโต
แล้วธุรกิจจะต้องปรับตัวยังไงในเมื่อจะต้องเอา AI มาอยู่กับมันด้วยเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเวลาเราแนะนำให้ลูกค้าว่าเวลาใช้ให้ใช้ให้ระวังเรื่องอะไร
อืม
อันที่หนึ่งเลย ให้ใช้อย่างมีความรับผิดชอบนะคะ จริงๆมันจะมี
อืม
framework ชื่อ responsible AI
อืม
เช่น AI มันด้วยความฉลาดมันใช้ดีก็ได้ มันใช้ไม่ดีก็ได้
อืม
นะคะไปใช้แฮกคนนี่ก็ไม่ใช่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้อย่างมีความรับผิดชอบ อันที่2 AI มันเหมือนเป็นโมเดลอะค่ะข้างในว่าเราจะประมวลผลยังไง แต่ว่าคนเขียนนี่แหละ
อืม
ที่ต้องระวังว่าเฮ้ยเวลาเราเขียนโมเดลนี้ขึ้นมาเนี่ย ตรวจด้วยไหมตรวจกันเองหรือใครตรวจ แล้วมันจะมีวิธีการตรวจเช่น AI อันนี้ bias ไหม
อืม
bias นี่มีหลายหลายเรื่องเลย มีการไปทำร้ายใครไหมก็คือเอาไอ้ framework นี่มาใช้ ก็คือต้องใช้อย่างระวัง แล้วก็ไม่นับอย่าง Data
อืม
AI เนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะ Data
อ่า
AI กิน Data เป็นอาหารเช้า ฉะนั้นเนี่ย Data ผิด AI ก็ผิดเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆว่าแล้ว
ประมวลผิด
Data มันถูกไหม ถ้าเกิดองค์กรนะคะ
อืม
องค์กรอยากจะใช้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ข้างใน ที่เราคล้ายๆทำเป็น sandbox นะคะ หรือว่าเราใช้ Data ข้างใน เพราะว่า Data อย่างนั้นเราจะ control ได้ ถ้า Data จากอินเทอร์เน็ตอันนี้แบบโหไม่รู้เลยบางที
อืม
fake news ก็เยอะ feed ข้อมูลผิด on purpose ยิ่งช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญ AI ก็จะสามารถทำให้คนคิดแบบไปอีกแบบหนึ่งได้
อืม จุดไหนที่คนในวงการเนี่ยกังวลมากกับการใช้
ค่ะ
AI ถ้ามันไม่คุมเนี่ยมันจะเกิดอันตราย
ค่ะ ค่ะคือ control AI ไม่ได้
ใช่เรา control AI ไม่ได้
คือ AI จะเริ่มพัฒนาตัวเอง
อ่า
เคยมีบางเคสเหมือนกันที่มันมี lab มีการทำใน lab แล้ว AI ไปถึงจุดที่เจ้าของต้องเลิกใช้ <laughs> เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่ม advance ขึ้นเรื่อยๆ
เหรอมันพัฒนาตัวมันเองเหรอ
นะคะ เริ่มพัฒนาตัวมันเอง หรือ AI ที่สร้างความเสียหาย
ค่ะ
นะคะ อย่างเช่นที่เมื่อกี้เรียนว่าอันนี้จะเกิดที่โลกตะวันตกเยอะนะคะ เช่นมี bias ว่าถ้าใช้สมมุติใช้
อืม
AI approve ใบสมัครงาน
จะมีเชื้อชาติเหรอ
ก็จะเอ๊ะขึ้นอยู่กับ
พวกเชื้อชาติ
AI อย่างเงี้ย
กีดกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สมมติ AI บอก AI ไม่เอาคนผิวนี้หรือ AI ไม่เอาคนศาสนานี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่มีผลต่อการทำงานเลย
อืม
เป็น bias นะคะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่สร้างความเสียหายก็ต้องระวัง อย่างใช้ไปแฮกระบบ
อืม
มันเก่งขนาดมันเขียน hacking script ก็ได้นะ ซึ่งก็ต้องระวังว่าเฮ้ยอย่าไปใช้อย่างนั้น
อ่า
หรือหาข้อมูล private data อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันหาข้อมูลเร็วขนาดเนี้ยถูกไหมคะก็สแกน
<laughs>
search อะไรเงี้ยก็ต้องระวัง
อ่า แต่ในฐานะคนที่เป็นแรงงาน
อืม
พนักงานอย่างเราเนี่ย
อืมค่ะ
จะต้องทำยังไงจะต้องปรับตัวยังไงในเมื่อ
อืม
AI มาเอ๊ะอาชีพที่เราทำอยู่นี่มันจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สูญหายไปมันจะมาแทนที่เราไหม
ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้คำถามนี้ดี จริงๆ ต้องบอกว่าตรงกับ research เราเพิ่งออก research มาตัวหนึ่งชื่อ
ค่ะ
Global Hope and Fear ที่เราวิเคราะห์นะคะ skill ที่ยังไงก็ต้องใช้
อืม
ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์เชิงลึกก็คือพวก analytical คือจะวิเคราะห์ว่าใช้ AI ตรงไหนเนี่ยต้องเป็นคนไม่ใช่ AI
อ่า
AI อาจจะทำแต่ว่าเราต้องเป็นคนบอกว่าเราจะให้ใช้ตรงไหน แล้วก็ใช้อย่างไร และที่สำคัญประโยชน์ในการใช้คืออะไร แล้วก็เรื่อง learning จริงๆ learning มันเป็นโลกที่ตอนนี้หยุดเรียนไม่ได้จริงๆ อยากใช้คำว่า active learning
อ่า active ด้วยนะ
นะคะก็คือคำว่า active นี่คือไม่ได้เรียนต่อเนื่องแต่เรียนแล้วต้องทำด้วยนะคะ
อ๋อ
อย่างสมมติจะเรียน AI เงี้ยเราจะนั่งอ่านอย่างเดียวได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้นะมันต้องลองใช้ด้วย skill ที่3นะคะเมื่อกี้เราพูดกันเรื่องของ
เราก็ต้อง หัดทำ
analytical active learning
อืม
อันนี้จะอาจจะประหลาดใจ imagination ด้วยนะ อาจจะคิดในเรื่องที่ เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะคือการที่จะบอกเอา AI มาใช้ตรงไหนเนี่ย เราไม่ได้ใช้แบบอ่ะใช้อันเนี้ยทุกคนใช้เราก็ใช้ มันมีหลายเรื่องที่ AI เอามาใช้ได้ อันนี้อยู่ที่ imagination เพราะ imagination เนี่ยมันเลยเป็นที่มาทำให้ AI ถึงโตทุกวันนี้ เพราะคนเขาเอ้ยมันไม่น่าจะได้ มันถ้าเราคุยกันเรื่อง AI 5 ปีก่อนบอกไม่น่าจะได้ว่าไม่น่าจะทำอะไรได้เร็วขนาดนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอยากจะให้คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราให้ apply เพราะจริงๆเนี่ยเทคโนโลยีตอนนี้มันไปเร็วมาก
อืม
แล้วก็สุดท้ายคือ
อืม
skill เรื่อง Data
skill Data
Data นี่ AI ไม่มี Data ก็
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ ต้องมี Data
เพราะว่า Data มันคือพื้นฐานของการของการทำงาน AI เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
มันมีตำแหน่งอะไรนะ Data Analytics
โอ้เยอะเลยค่ะ Data Analytics Data Scientist Chief Data Officer เนี่ยเริ่มกระจายเป็น career path ใหญ่
อื
ๆได้เลย
มนั่นก็แสดงว่าการมาของ AI มันก็เกิดอาชีพใหม่ๆเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยจะกลับไปพอยที่บอกว่า
อืม
GDP มันโตเพราะอะไร เพราะถึงแม้งานจะหายไปบางกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะมีงานแบบใหม่ขึ้นค่ะ
ก็ต้องติดตามกันดูต่อไปว่า AI เนี่ยจะมี
ใช่ค่ะ
พัฒนาการใช้ในประเทศไทยยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟูมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางเราค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ